ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันต่อนะฮะนะในการติวฟรีของอาจารย์โอ๊คโอภาสนะครับ โอภาสคาเด็ท ปากซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะครับ หนองแขมนะครับ ก็มีผู้ที่ติดตามเพจ Facebook สอบนายสิบตำรวจนะครับ หรือน้องๆที่ถามอาจารย์มาว่าอาจารย์ช่วยติวกฎหมายต่อได้ไหม นะครับ อาจารย์ยินดีนะครับ นะครับ เพื่อเป็นการ ถ่ายทอดวิชาความรู้ เพื่อเป็นการ เอ่อ แนะแนวความรู้ให้กับ ผู้ที่ติดตามเพจก็ดีนะครับ หรือลูกศิษย์ที่มาเรียนกับอาจารย์ที่โรงเรียนกวดวิชาโอภาส ก็ดีนะครับ จะได้เข้าไปดู ทบทวนใน YouTube นะครับ โอภาสคาเด็ทเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็มาดูข้อที่หนึ่งเลย นะครับ ถามว่าข้อใดถือเป็นการสิ้นสภาพบุคคล นะครับคำว่าสิ้นสภาพบุคคลเราต้องรู้ก่อนว่า ว่าบุคคลคืออะไรนะ การเกิดสภาพบุคคลได้ การเกิดสภาพบุคคลคือเกิดมา เกิดมาคลอดเป็นทารก อยู่รอดเป็นทารก อยู่รอดเป็น ทารก นะครับ อยู่รอดเป็นทารก นี่คือ การเกิดของสภาพบุคคล นะครับ คือคลอดออกมาหรือเกิดมานะครับ แล้วอยู่รอดเป็นทารก นี่คือเรามีสภาพบุคคลแล้ว นะครับ เรามีสภาพบุคคลแล้ว นะครับ คลอดออกมาเราอยู่รอดเป็นทารก เราเกิดสภาพบุคคล นะครับ ทีนี้ ข้อนี้เขาถาม ว่าข้อใดเป็นการสิ้นสภาพบุคคล นะ ถามสิ้นนะ สิ้นก็คือว่าไม่มี ไม่มีสภาพ เขาถามเป็นการสิ้นสภาพบุคคล ก็คือไม่มีสภาพบุคคล นะครับ คำว่าไม่มีสภาพบุคคลแปลว่าอะไร คำว่าไม่มีสภาพบุคคลแปลว่า บุคคลนั้นไม่มีการ ไม่มี ไม่ ไม่ได้อยู่รอด มีชีวิตหรือไม่ได้อยู่รอดเป็นทารกนะครับ คือไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะ นะครับ แล้วสิ้น สิ้นคือว่าไม่มีแล้ว นะครับ สิ้นแปลว่าไม่มี นะครับ สิ้นแปลว่าไม่มี ไม่มีสภาพ ไม่มีสภาพบุคคลอยู่ นะครับ เอ่อ ดูช้อยข้อหนึ่ง การสาบสูญใช่ไหม จิตฟั่นเฟือนใช่ไหม ต้องคำพิพากษา สั่งให้จำคุกใช่ไหม หรือพิการนะครับ พิการยังมีสภาพบุคคลอยู่ครับ มีอยู่ครับ ต้องสภาพศาลจำคุกก็มีอยู่ จิตฟั่นเฟือนมีอยู่ครับ แต่สาบสูญ การสาบสูญให้ใครสั่งครับศาลครับ ถ้าศาลสั่งเป็นบุคคลสาบสูญก็คือ เป็นการสิ้นสภาพบุคคลนะครับ เป็นการสิ้นสภาพบุคคลนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สองฮะ ข้อที่สองเขาถามถึงว่าข้อใดไม่ใช่ ไม่ใช่การแบ่งประเภทของกฎหมายนะครับ เขาจะบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่การแบ่งประเภทของกฎหมายนะ ต้องดูไฮไลท์ตรงที่ไม่ใช่ไว้นะครับ เขาบอกไม่ใช่การแบ่งประเภทของกฎหมายนะครับ กฎหมายแบ่งตามระบบถูกครับ ระบบกฎหมายก็มีอะไร common law กับ civil law แบ่งตามลักษณะของการใช้ถูกครับ ใช้ยังไงล่ะ ใช้ทางแพ่ง หรือใช้ทางแพ่งพาณิชย์ หรือใช้ในทางอาญา ถูกไหมฮะ แบ่งแยกตามลักษณะความสัมพันธ์ของคู่กรณี หรือข้อ หรือคู่ข้อความของกฎหมาย อันนี้ก็ถูก ถูกอีกนะครับ แต่ทีนี้มาดูที่เขาถามนี่นะฮะ เขาถามบอกว่า ไม่ใช่ประเภทของกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ประเภทของกฎหมายคือแบ่งการตามลักษณะการบังคับนี่ไม่ใช่นะครับ แบ่งตามลักษณะการบังคับจะไปบังคับยังไงครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ข้อนี้จึงผิดจึงไม่ใช่ประเภทของกฎหมายนะครับ นะครับ มาดูข้อต่อไปเลยฮะ ข้อที่สามนะฮะ ข้อที่สามเขาบอกว่าไม่ใช่นิติบุคคล ถูกไหมฮะ คำว่านิติบุคคลแปลว่าอะไร คำว่านิติบุคคลเนี่ยจะต้องจดทะเบียน จดทะเบียน จดทะเบียน ต่อนายทะเบียน ต้องทำการจดทะเบียนต่อนายทะเบียน ตามกฎหมาย นะครับ สมาคมต้องไปจดครับ พรรคการเมืองต้องจดครับ จังหวัด มีบังคับตามกฎหมายอยู่แล้ว ข้อที่ไม่ได้บังคับตามกฎหมายคือชมรมครับ อันนี้ไม่ต้องครับ ชมรมไม่ต้องก็คือจึงตอบว่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ ชมรมจึงไม่ใช่นิติบุคคลตามกฎหมาย นะครับ นี่มาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อใดไม่ใช่คดีละหุโทษ นะครับ ต้องมาเช็คคำว่าละหุโทษคืออะไรก่อน เขาบอกไม่ใช่ วงกลมเขาไม่ใช่ไว้นะ คดีละหุโทษคือยอมความไม่ได้ เป็นกรณีที่ยอมความไม่ได้ครับ ยอมความไม่ได้ คดีละหุโทษเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ นะครับ ยอมความไม่ได้ นะครับ ยอมความไม่ได้ เช่น คุณก็ต้อง ตามเงื่อนไขของกฎหมายที่เขาบอกนะครับ คดีละหุโทษเขาบอกว่าแม้ไม่มีเจตนาก็มีความผิด อันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยว โทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน นะครับ เพราะนั้น คดีไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ อันนี้ยอมความได้จึงผิดไงฮะ เพราะว่าละหุโทษคือยอมความไม่ได้ นะครับ มันช้อยข้อสองจึงผิดเต็มๆเลย ก็บอกว่ายอมความได้จึงผิด มันเลยขัดแย้งกับคดีละหุโทษ นะครับ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยอย่างไร นะครับ หรือจะให้อาจารย์ ช่วยชี้แนะอะไรก็ ติดต่อมาได้เบอร์โทรเบอร์นี้นะฮะ แต่ขอเป็นเวลาสัก ช่วงเที่ยงๆนะครับ นะ ถ้าช่วงคืนจันไม่รับโทรศัพท์นะฮะ อย่าโทรมานะครับ นะครับ หรือใครที่สนใจจะเรียนติวที่โรงเรียนกวดวิชาโอภาสที่อยู่ปากซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด เขตหนองแขมนะฮะ เพชรเกษมแปดสิบเอ็ด เขตหนองแขม ก็โทรเข้าเบอร์นี้นะครับ นะครับ หรือจะติดตาม ต่างๆก็ติดตามได้ที่เพจ สอบนายสิบตำรวจนะครับ หรือติดตามทาง YouTube นะฮะ ทาง YouTube ก็ได้ นะครับ ทาง YouTube ทาง YouTube ก็โอภาสคาเด็ตแปดหนึ่ง นะครับ ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ก็คือ YouTube โอภาส คาเด็ตแปดหนึ่ง นะครับ โอภาสคาเด็ตนะครับ เพชรเกษมแปดหนึ่งนะครับ นะครับ ติดตามได้ทาง YouTube ก็ได้ หรือทาง Facebook ก็ได้ นะครับ โอเคนะครับ งั้นก็วันนี้อาจารย์ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม การสอนของอาจารย์โอ๊คโอภาส สวัสดีครับ สวัสดีครับ